สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะใบไผ่ก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะก็จะมาสัมภาษณ์คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาทั้งเป็นที่เข่าด้วยนะคะเข่าเสื่อมนะคะตอนนี้คุณแม่ก็อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า สวัสดีจ้า
ไผ่จะมาสัมภาษณ์คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่มีอาการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะแล้วก็เป็นเข่าเสื่อมนะคะว่าวันนี้คุณแม่มีอาการดีขึ้นยังไงให้คุณแม่เขาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคุณแม่เล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนนะแม่ปวดขนาดไหนบ้างคะ
ปวดถึงกับต้องใช้ walker เดิน
อืม
จนแบบว่ามันปวดมากมันเดินไม่ได้ต้องนั่งทิ้งนั่งร้องไห้อะไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า
อืม
เป็นทั้งหลังทั้งเข่าจะผ่าอันไหนก่อนดี
โอ้ก็คือคุณหมอแบบนัดแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่ เป็นเป็นจนเป็นมากแล้ว
ตอนที่แม่ปวดเนี่ยแม่เป็นมานานแค่ไหนตอนนั้นน่ะตั้งแต่แม่แบบเป็นมานานไหมตอนตอนนั้น
เป็นมาร่วมหกถึงเจ็ดเดือน
อ๋อคือแล้วคุณหมอก็เริ่มมีการนัดจะผ่าแล้วใช่ไหมคะโอ
ใช่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบางทีสองอาทิตย์พอหมดฤทธิ์ยาก็ไปพอนั่นแล้วก็ต้องไปอยู่ตลอด
้ ไปอีกใช่ไหมคะแล้วหนูถามแม่นิดนึงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอสารสกัดเนี่ยแม่รักษาแบบไหนอยู่คะ
ใช่ หาหมออย่างเดียว กินยาแก้ปวด
กินยาหา อืมก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
มันแค่รักษาอาการคือระงับแป๊บเดียวพอหมดฤทธิ์ก็ต้องหาต่อ
ใช่แล้วพอจากหลังจากนั้นเป็นยังไงแม่พอลูกชายเริ่มมาแนะนำสารสกัดสองตัวนี้ตอนแรกไม่ไม่กล้ากินใช่ไหมไม่อยากกิน
ใช่
เพราะอะไรคะแม่
มันแพง <laughs> ตอนแรกว่ามันแพงเออ
มันแพ้ใช่ไหมคะ อ่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานคะแม่
คือลูกให้กิน แล้วตอนนี้บอกว่า ถ้าไม่กินแม่ถามไอ้ลูกถามว่า ถ้าแม่ผ่า แม่จะลำบากยิ่งกว่านี้หลายเท่าแล้วแม่ต้องเปิดใจลืองกินดู
อ ม อ่าลองลองกินดูเนาะ
ใช่ ลองกินดูก็
เฮ้ยมันเป็นไงแม่
มันยังไม่ได้ห้าวันอ่ะ สามเราเราสามวันก็รู้สึกว่ามันคลายมันดีขึ้น
มันเบาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแม่อืมกินไปสามวันแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วแล้วแล้วตอนไหนเริ่มแบบว่าไม่เริ่มไม่ใช้
ใช่ใช่
walker แล้วคะตอนไหนเริ่มปล่อยมือได้แล้วคะ กินไปประมาณกี่เดือนได้แม่
เราเรา สาม
สามเดือนใช่ไหมคะ
อ่าสามเดือนกว่าๆใช่ใช่
เริ่มเดินได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ
เริ่มปล่อย walker เริ่มเดินเอง
อืมเข่าแม่หลับเป็นไงมั่งเริ่มเบาลงใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยเวลายืนนานๆก็ไม่ปวดแล้ว
บริเวณ อ๋อเมื่อก่อนจะปวดเลยใช่ไหมแม่
ใช่เวลายืนนานๆยืนนานๆแล้วมันปวดแล้วมันเมื่อย
อืมต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนใช่ใช่เหมือนเราเดินพอบางทีทำอะไรแล้วพอมันนั่นแต่เดี๋ยวเนี้ยรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะใบไผ่อยากจะให้คุณแม่ฝากนิดนึงอะค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้อยู่อะค่ะอยากให้ทุกคนแบบเติมความมั่นใจ
บอกให้ดูจากแม่
อ่าดูจากแม่เป็นหลักเนาะ
แล้วก็แล้วก็เปิดใจลองรับประทานดู
อ่า
ถ้าไม่ได้ผลน่ะ ลองดูแม่ดู
จากที่แม่เป็นมากใช่ไหม
จาก จากที่แม่เป็นมากจนเดินไม่ไหวอ่ะ จนแบบว่าไปหาหมออาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ต้องหาหมอประจำแล้วตั้งแต่ปีใหม่มาเรื่อยมายังไม่เคยเจอหมอเลย
ว้าวถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวถามคุณแม่นิดนึงค่ะว่าคุณแม่เป็นหน้าม้าให้ใบไผ่ไหมคะ
ไม่เคยไปหาหมอเลย ไม่
คุณแม่ทานจริงๆใช่ไหมคะ
ทานจริง
อ่าอันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะเป็นรีวิวจริงเคสจริงนะคะ
ๆจ้ะ จ้ะจ้ะ
สำหรับบ้านใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณแม่นะคะปวดบริเวณหลังนะคะทั้งเข่าเสื่อมนะคะก็สามารถนะคะติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ